ไม่รู้ว่านุชเป็นเหมือนกันไหมว่าตั้งแต่เป็นทาสแมวแล้วเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขง่ายขึ้นมากปัญหาของโซบะก็อย่างที่นุชหลายคนรู้กันอยู่แล้ว
เออ
ก็
คือโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบการที่เขาดื่มน้ำน้อยก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคนี้ทำให้ทุกครั้งที่เห็นเขาดื่มน้ำแล้วนุชมีใจฟูมากเนี่ยเห็นเขาดื่มน้ำทีไรอดใจไม่ได้ต้องหยิบกล้องมาถ่ายแล้วก็กลั้นหายใจไปด้วยลุ้นสุด
เสพ ทำ เนี่ย
เออ จะถ่ายอะไรเยอะแยะเว้ย
ๆแต่กว่าจะทำให้พี่โซบะกลับมาดื่มน้ำได้เยอะขนาดนี้ก็ลองผิดลองถูกมาเยอะเหมือนกันนะนุชชงฉีกับมิก้าเขาดื่มน้ำเก่งทั้งคู่กันอยู่แล้วก็กินเปียกเก่งทั้งคู่ด้วยยิ่งมิก้านี่ไม่ต้องพูดถึงเลยดื่มน้ำทั้งวันเก่งมากมิก้า
ช แล้ว
ไห่มิก้าชอบดื่มน้ำครับ
รู้แล้วว่าชอบดูสิมานอนเฝ้าเลยนะมิก้า
เอ้ย กลัวใครขโมยน้ำหรือไงเว้ย
ไปอ่านบทความแล้วก็ฟังผู้เชี่ยวชาญแนะนำเขาบอกให้ลองใช้น้ำพุแมวกระตุ้นการดื่มน้ำที่ผ่านมานุชมีก็ลองซื้อมาหลายสุดท้ายก็ไม่ยอมดื่มต้องยกให้คนอื่นเสียดายเงินมาก
เขา น้ำ แบบ เสีย
เอ้ย I am sorry
สังเกตดูแล้วเขาน่าจะชอบน้ำนิ่งมากก็เลยมาเจอน้ำพุแบบที่เหมาะกับเขาจะเป็นน้ำพุแมวที่ปล่อยน้ำมานิ่งๆแบบนุชมีก็เลยจะวางทั้งน้ำนิ่งแล้วก็น้ำพุไว้ให้เด็กๆชั้นสองนุชมีจะวางไว้สามส่วนชั้นหนึ่งนุชมีจะวางไว้ทั้งหมดสี่จุดเน้นจุดดื่มน้ำเยอะๆไว้แล้วก็วางตรงขั้นบันไดไว้สองจะบอกว่าโซบะชอบดื่มน้ำตรงบันไดมากนะแปลกเนี่ยชอบขนาดไหนดื่มอันข้างล่างเสร็จเดินขึ้นไปดื่มอันข้างบนต่ออีก
กว่า เขา เนี้ย สุด ก่อน จุด เนี่ย
เออ location มันดีถูกใจอะนะ
แล้วก็ล่าสุดเพิ่มไว้อีกอันตรงชั้นสามเพราะเห็นว่าเขาชอบขึ้นบันไดแล้วแวะดื่มแบบส่วนน้ำนิ่งเขาก็ยังชอบดื่มกันอยู่นะเนื้อวัสดุก็มีทั้งสแตนเลสเซรามิกแล้วก็ที่สำคัญต้องล้างเปลี่ยนน้ำทุกวัน
เนี้ย นะ เราคิดดูสิสิบอาล้างมือแทบเปื่อย
เอ้ยล้างไปอย่าบ่นเว้ย